ในสุภาษิตยี่สิบหกข้อที่สองบอกว่าคำสาปแช่งที่ไร้เหตุผลย่อมไม่มาเกาะ ถ้ามันไม่มีประตูให้มันเข้ามามันไม่มาเกาะหรอกเหมือนอะไรคะเหมือนนกเนี่ยมันก็บินไปบินมาผ่านหัวเราใช่ไหม มันแต่ถ้าหัวเราเป็นขอนไม้ มันก็จะมาเกาะใช่ไหม แต่ว่านี่คือสิ่งที่ถ้าเราไม่มีเหตุผลมันจะไม่มาเกาะคำสาปแช่งจะไม่มาเกาะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเป็นเพราะว่ามันมีเหตุผลนะคะ อ่าต่อมาดู ความชั่วช้าคืออะไร คือบาปที่ทำจนเป็นนิสัย จนเกิดมีแนวโน้มไปในทางทิศนั้นอย่างเช่น ต้นที่เราเห็นชัดนะคะก็คือต้นมะพร้าวที่อยู่อยู่ริมทะเล เราก็จะเห็นว่ามันมีลมพัดมาบางต้นมันก็เอ็นไปใช่ไหมคะมันก็เอ็นลู่ลมและมันก็ถูกลมตีตีตีจนในที่สุดมันโตขึ้นก็โตแบบเอียงเอียง ไม่มีลมมันก็เอียงไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบาปอันนี้เนี่ยถ้าเราทำซ้ำๆมันจึงเรียกว่าความชั่วช้ามันเข้ามาเป็นนิสัย มันเข้ามาเข้ามาอยู่ในชีวิตเราและพอมันเข้ามาในชีวิตเรามันก็จะถ่ายทอดไปยังลูกหลานของเราในตระกูลเรานะคะบาป คำว่าบาปก็คือการพลาดจากเป้าของพระเจ้า แต่ถ้าเราทำอะไรซ้ำๆมันก็จะกลายเป็นความโน้มเอียงหรือความชั่วช้าหรือคือความอาธรรมนะคะเวลาที่เราปลดปล่อยเราเรียกความอาธรรม เพราะว่าความชั่วช้าฟังแล้วมันชั่วช้านะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงความอาธรรมเนี่ยพอเรารู้ว่ามันไม่ได้เป็นความตั้งใจของเราแต่มันมันเหมือนกับมันเข้ามา มีอิทธิพลกับเราแล้วก็มันมีอีกคำหนึ่งคือการละเมิดก็คือก้าวข้ามเป้าไปทำผิดต่อคนอื่นไม่ได้ผิดต่อพระเจ้าแล้วตอนนี้ไปทำผิดต่อคนอื่นเพราะว่าพอทำผิดกับพระเจ้าแล้วทีนี้ตอนนี้ไปทำผิดกับคนอื่นด้วยนะคะ ทีนี้พอทำผิดกับคนอื่นเช่นเราเนี่ยไปว่าคนนะคะหรือทำร้ายเขาเจ็บปวดหรือไม่ก็คนอื่นมาทำให้เราเจ็บปวดทำซ้ำๆมันก็จะกลายเป็นความโน้มเอียงอย่างเช่น คุณแม่ของดิฉันเนี่ย ยกตัวอย่างนะคะคุณแม่ของดิฉันก็จะมีวิญญาณบางอย่างที่ ติดลบนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่พูดถึงใครเจ้านายหรืออะไรเนี่ยแม่ก็จะไม่ชอบแม่ก็จะว่าคนนั้นคนนี้ดิฉันก็ติดนิสัยนั้นมา เพราะอะไรมันเป็นความโน้มเอียงมาจากคุณแม่มา แต่เราหยุดเมื่อไหร่ พอเรารู้จักพระเจ้าเราอ่านพระคัมภีร์เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่นึกออกไหมคะ แล้วคุณแม่ดิฉันนะพอเชื่อพระเจ้านะเหมือนเกิดใหม่เลยค่ะไม่เคยพูดถึงใครเลย สุดยอดจริงๆถึงได้เห็นว่าท่านนี่เกิดใหม่จริงๆเห็นไหมคะว่าพระเจ้าสามารถที่จะทำให้เราหยุดได้จากบาปเหล่านั้นมันจะได้ไม่ต่อเนื่องลงไป ถ้าดิฉันยังเป็นคนอย่างนั้นข้าวโพดก็จะเป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันเห็นไหมคะเพราะมันเป็นความโน้มเอียงนะคะมันเป็นความอธรรมหรือมันเป็นความชั่วช้า